สวัสดีนะครับ FC นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ FC นะครับ
ตำแหน่งนี้ไม่ได้ผู้
นี่ เตี้ยก็ยังอยู่นะ โอ้โห เตี้ย ฮะ หิวแล้วสิเนี่ย หิวแล้ว หิวแล้วเหรอ โอ้ย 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 โอ้ย
ซื่อ
นี่นะครับ FC ก็สนุกสนานกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ วันนี้ก็มาทั้งอดีตแม่ผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่นะครับเนาะ เยอะแยะเลยนะครับเนาะ โอ้โห มีหลายคนนะครับ นู่นก็มีนะครับเนาะ โอ้โห เยอะแยะนะครับ แล้ววันนี้ก็คึกคืนกันทีเดียวนะครับ FC
เอามาไว้เล่งแค่เล่งคน ไปพิมพ์การ
โอ้โห
จนสับสน
ครับ FC
แม้ว่าไม่ต้องกังวล ตำแหน่งนี้ไม่ได้ผู้คืน เอาไปตลอด เขาแอนเดียวสองสามคน อย่าดอกไม่ต้องกังวล เอ็ดหาคนเขาเงินซื่อๆ
นี่คือบรรยากาศในสวนยางนะ เป็นบรรยากาศที่หลาย ๆ เดือนที่ไม่เคยเจอนะครับเนาะ วันนี้ก็มาคึกคืนนะครับ นี่เนาะ บรรยากาศนะครับ ก็กลับมานะครับ คึกคืนได้นะครับเนาะ ทำกิจกรรมกันนะครับ ร่วมกันเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ
พี่เจนแต่งเอง
อันนี้นะครับ
กลับไม่ได้ เดี๋ยวกลับตอนเช้า
นะครับเนาะ FC
ถ้าอยากได้ชื่อเพลงอะไร พิมพ์เข้าไปมันจะขึ้น
น้องมีเป็นสาวผู้ไทย จิตใจก็ดีแน่แท้ อยากเจอผู้บ่าวค่ะแม่ หวังได้รักแท้จึงดันด้นมา เรื่องเคยผู้ไทยสะใภ้ค่ะแม่พร้อมใจ เจอที่กรุงเทพกรุงไทย จากบ้านไปจึงได้พบพา หากได้ร่วมใจผู้บ่าวบ้านไกลคงสุขอุรา
นี่คือบรรยากาศ
พ่อแม่ว่าไงเป็นลูกสะใภ้จะได้ไหมนะ
นะครับ
ตกลงน้องก็จะ
ก็เริ่มกันแล้วนะครับ
บ้านมาเป็นเขยผู้
หิว หิวอะเนี่ย นู่นนะต้มนะ ต้มนะก็ตักมานี่นะ หรือว่าเรายกไปกินที่นู่นกัน
อยากบอกว่ารักหมดใจ
กินตรงข้างนู้นไง ข้างป่ามีแคร่อยู่
ว่าพี่นั้นนะเคยมีคนอื่น
ไม่
น้องไม่เคย
เดี๋ยวเรากินหมดเราค่อยมาไง
โอเค
ฮะ ให้เขาเต้นกันไปจนหิว เดี๋ยวเราเอาปลาไปด้วยนะ ให้เหลือแต่ก้างเหลือแต่หัวนะค่อยเอามานะ
ที่นั้นก็คงโบยบินจากสุรินทร์เพื่อมาสร้างตัว
แคร่มาไว้ตรงไหนตรงแคร่ไม่เห็นมีแคร่
ฮะแค่มันวางอยู่ตรงนู้น
โอ้ยมันไกลมันมีไฟ
ไกลใช่ไหม
ต้องเอาวางตรงนี้ดีไหม
ดีเนี่ยเดี๋ยวไปยกมา
ไปยกมาไปใครจะไปยกช่วยจะไปยกช่วยอยู่นี่
นะ เดี๋ยวนะ
หาก่อนมันมืดมองไม่เห็นอะไร
นี่นะครับ อ่ะมืดแล้วนะครับ FC
ไหนเนาะหาแคร่ก็ไม่เจอ
อ่ะ
มันต้องเอาไปวางใกล้ๆมันถึงจะมีไฟ มันมืด
ผมเห็นแค่อยู่ตรงนี้แหละ
เห็นอยู่ตัวเองมาอาบน้ำก็เห็นอยู่แต่ไม่รู้อยู่แถวไหนแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
เคยเห็นอยู่รู้สึกว่าเห็นอยู่เหมือนกัน แล้วจะเอาไปวางไว้นั่น
อ่า นี่ไง
เห็นอยู่คิดว่าเห็นอยู่ แต่พอมาหาไม่รู้อยู่แถวไหนแล้ว
นี่อยู่แถวนี้แหละ
นั่นไงเห็นแล้ว นี่แหละนี่แหละ
อ้าว
นี่แหละคือแคร่ล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา
โอ้ยเมื่อเช้านี้ลากมาจากบ้านทุกสองตัวผมแค่มาคนเดียวไม่ได้ยาก
เหรอ
ลากมาไว้ร้านใหม่
อืม โอ้
โอ้ไม้เราไม่ได้มาดูเฮ้ยไม้ตัวนี้ ทำฟืน
อ่ะ เอา เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เถอะออกไปอีกเดี๋ยวมันโดนต้นไม้
นี่แหละพอดี
อ่า
โอ้ยมันแคบเดี๋ยวก็เต้นกัน ไปเบียดกันทำไม
ปลาของเราก็สุกไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ
นี่นะครับ FC
เขาอยากกินก็เรื่องของเขาเราอยากกิน เขาอยากเต้นก็เรื่องของเขา
อ่า เห็นไหม กินก็ย้ายมานี่เลย
<laughs>
โอ้โห
ใครใครลำลำใครใครเต้นเต้นใครใครกินกินค่ะ
อ๋อ
ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ไหนถ้วยจะตักอันนี้ดีกว่า
นี่นะครับ ถ้วยเหรอ
อยู่เหรอคะ อยู่จ้า คุณน้อยนะคะ
อืม
แก้มองค์ตรงสาวเขาวงรอพี่เสมอ ถ้ามาคงได้เจอ เว้าไปสิเลอสาวเมืองผู้ไทย เว้าไปสิเลอสาวเมืองผู้ไทย ผู้ไทยละเขาวงของแท้ ผู้ไทยละเขาวงของแท้ ย้ายมาแต่แคว้นเดียนเบียนฟู ประวัติศาสตร์ก็ประหลาดน่าดู ประวัติศาสตร์ก็ประหลาดน่าดู แคว้นเดียนเบียนฟูที่มาผู้ไทย แคว้นเดียนเบียนฟู
อะไรมีทุกอย่าง
ไทย
แม่น ต้มยำกุ้งนั่นแหละ ไปอยู่พู้น ป้าไปอยู่ตะแคบ เอามาอีก เอาสองถ้วยเนาะ
อ่ะ นี่นะครับ FC ก็ใครอยากกินก็ไปกินตรงโน้นเลยนะครับ แยกไป นี่นะครับ
น่าอร่อยมาก
ช้อนเหรอ
เสียงรักจากใจสาวเมืองภูอ้อม คงจะไม่ยอม
อันนี้ไอ้แม่ออฟ แต่ว่าต้องล้างหน่อยนะ เพราะว่าต้องล้างนิดนึง
ในเมื่อรักแล้วต้องรักจากใจ เป็นแฟนของใคร หัวใจขอมอบให้คุณ คิดถึงไม่คลายเมื่อยามไกลห่าง
ก็นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะ ก็เรามาคุยกัน เราทักทายนะครับ พูดคุยกันนะวันนี้นะครับเนาะ ก็
คงสุขอุรา
นี่ก็ขอบคุณมากนะครับ FC ที่ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ